เอาชีวิตรอดในป่า เออ เอาชีวิตรอดในป่า เห็นไหม นี่อยู่ในป่านะฮะ ก็เดี๋ยว อ่า วันนี้นะฮะ ก็จะพาไปเก็บผัก เออ วันนี้จะเป็นเมนูผัก นะฮะ เมนูที่ไม่ต้องใช้กระตัง <laughs> นะฮะ ก็ไปเก็บผักมาลวกกินกับน้ำพริก เออ เราจะไปเก็บผักอะไรบ้าง นะฮะ เออ มีผักอย่างแน่นะฮะ อ้อม อ้อมหัว อ้อมห้าวเขาเนี่ยนะฮะ เออ รอบๆบ้าน รอบๆป่าเราเนี่ย เออ ป่าชุมชน <laughs> นะฮะ ป่าชุมชนแล้วก็รอบรั้ว เออ เราจะได้ผักอะไรไป นะ แล้วก็ไปทำน้ำพริกแบบสูตรพิเศษ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะฮะ ทำน้ำพริกสูตรพิเศษไป โอเค กับการเอาชีวิตรอดในป่าหนึ่งวันนะฮะ โอเค ไปเลย อ่ะ ก็จะเริ่มจากเนี่ย เห็นไหม มันเหมือนต้นหญ้าใช่ไหมฮะ ที่จริงแล้วมันคือผักโหม เขาเรียกว่าผักโหมนะ ไม่ใช่ผักขม อ่ะ นี่ เห็นไหม เราก็จะเริ่มเด็ดเอายอดอ่อนๆมัน นะฮะ นี่เห็นไหม อ่า นั่นแหละ อันนี้คือ ดอกข่า เออ ดอกข่าอ่อน นี่ มันก็กินได้เหมือนกัน อ่า อันนี้คือหน่อข่าอ่อนนะฮะ หน่อข่าอ่อน อ่า เดี๋ยวเลือกเอาอันที่มันอ่อนๆเด้ เราจะไปแกะเอาข้างในมันแล้วก็เอาไปเอาไปลวก อืม เอาไปลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อยเหมือนกันนี่ นี่หน่อข่าอ่อนนี่ อ่า ข่าอ่อนนะไม่ใช่ขาอ่อน อ่า ได้แล้ว อ่า ทีนี้ก็ ไปดูซินี่ เห็นไหมนี่ อันนี้ก็เขาเรียก อ่า ผักปลัง เออ หรือปลัง หรือผักปังนะฮะ ก็เป็นผักพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งที่นำมา อ่า ลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อยเหมือนกัน เออ นี่เห็นไหมที่เขาไปแกงใส่บักหอยจูบอ่ะพี่น้อง นะฮะ อันนี้ผักปัง อันนี้ก็หากินที่ริมรั้วของชาวบ้าน อันนี้คือยอดบวบ เออ ยอดบวบนะ ไม่ใช่ยอดฟัก อันนี้เป็นยอดบวบ เราก็เด็ดเอายอดอ่อนๆมัน เออ มันก็เอาไปลวกกินกับ น้ำพริกได้อร่อยเหมือนกัน อ่า เนี่ย เห็นไหม อ่ะ เก็บเอา แล้วก็ อ่ะ นะฮะ พอได้ผักแล้วนะฮะ เราก็ขาดน้ำพริกใช่ไหมฮะ แต่น้ำพริกของเราวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นน้ำพริก นี่ <laughs> แต่ มันจะเป็น อันน้ำพริกที่ทำจาก อึ่งอ่างเออเป็นน้ำพริกที่ทำจากอึ่งอ่างนะฮะหรือ อ่าที่เรียกว่า ป่นอึ่งนั่นเองเออป่นอึ่งเออ ทุกที สูตรอื่นเขาจะ สูตรอื่นเขาจะอู้หามเลย <laughs> สูตรอื่นเนี่ยเขาจะไปต้มใช่ไหมฮะเออเขาจะไปต้มแต่อันเนี้ยเราไม่ต้มเราใช้การย่างแทนเออย่างให้มันแห้งๆแล้วกลิ่น กลิ่นคาวมันก็จะ แบบระเหยไปกับไอร้อนอ่ะเออมันจะระเหยไปกับไอร้อนเราก็จะ อ่า เราก็จะ ได้กลิ่นที่มันหอมขึ้นคิดว่าได้นี่เออคิดว่าคิดว่าจังสันเอาโอเคเราจะทำ อ่า ป่นอึ่ง <laughs> เอาโอเค ไป ลุย นี่ อ่ะนะฮะเราก็จะมี พริก เออพริกที่เราไปย่างไฟให้มันหอมๆนะฮะเออที่เราไปย่างไฟให้มันหอมแล้วก็ใส่ลงไป แบบนี้นะฮะ จากนั้นก็ อ่า อึ่งอ่างเออเราจะ สับก็ได้แต่อันนี้มันไม่ได้แข็งมากมันไม่ได้แข็งมากเราก็ใช้การ หักลงไป บีมันลงไป ฉีกมันลงไปอย่างนี้ ฉีกลงไป นี่ ฉีกลงไป อ่ะ ฉีกลงไป แบบนี้ อ่า ฉีกลงไป นี่ อืม นี่ ตัว อึ่งใหญ่ เอานี่ อ่า อ่ะนะฮะ ปึ๊บลงไป จากนั้นเราก็จะโขลกให้มันละเอียดนะฮะ โขลกให้มันละเอียด ตำให้มันละเอียด อ่ะนะฮะ โขลกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก่อน แบบนี้ เราก็จะ ปรุง ด้วย น้ำปลาร้านะฮะ นิดหน่อย น้ำปลาร้านิดหน่อยนะฮะ ลงไป เออไม่นิดแหละ ใส่ไป อ่ะใส่น้ำปลาร้าลงไป นะครับ ทีนี้ อ่ะ ทีนี้ น้ำปลาร้ามันเป็นปลาร้าสดใช่ไหมฮะเรากลัวว่ามันจะสดใช่ไหมฮะเราก็ เอาน้ำต้มเดือดๆ เทลงไป อ่ะเอาน้ำต้มเดือดๆเทลงไปนะฮะ แบบนี้ นี่ มันก็จะเป็นน้ำขึ้นมานะฮะ ทีนี้ก็ ผงนัวเออผงนัวยันว่าแสบก็ต้องใส่ผงนัว <laughs> นะฮะใส่ ไม่ต้องตวงกะเอา ใส่ลงไปแบบนี้ ปึ๊บ ผงอีก ปึ๊บ แล้วก็ น้ำปลา น้ำปลาลงไป พอใส่หลายมันสิเค็ม มันจะเค็มเกินไป เค็มไหมเนี่ยเออเดี๋ยว พอดีนะฮะจากนั้นก็ มะนาว ใส่มะนาวเพิ่มความสดชื่นขึ้นมาหน่อย มะนาว ให้มันมีกลิ่น ถ้าชอบเปรี้ยว ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เยอะ แบบนี้ ฟื้นไป อ่า ได้ละ ขาดเปรี้ยวว่ะ มะนาวทำไมไม่เปรี้ยวเลย ใส่ครับ เราเป็นคนชอบทานเปรี้ยวไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะ แล้วก็ ชีใบเลื่อยนิดหน่อยนะฮะ ให้พอมีกลิ่นหอมๆที่จริงใส่สะระแหน่ก็ได้แต่สะระแหน่ไม่มี เออสะระแหน่ไม่มีก็ใช้ ผักชีใบเลื่อยแทนแล้วกัน เออใส่หอมเปรย์แทนนะฮะ วับหั่นนิดหน่อยหั่น หั่น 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 หั่นแบบนี้ ฟึบแล้วก็ โรยลงไป ฟ้าบ นี่เราจะได้เป็น นี่คือ แจ่วอึ่ง <laughs> แจ่วอึ่งหรือปนอึ่งนั่นเองนี่เอาโอ้เหี่ยซะหน่อยเอาไปมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปกินกับ ผักลวกกันโอเคไปเลย นี่ วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข อ้าว ไหนล่ะ เออ ก็ ปักกล้องก่อน นี่ ฟ้าบนี่ ได้เวลากินข้าวแล้ววันนี้จะกินแบบ ที่ตรงนี้เลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมัน ยากแต่กล้อง เดี๋ยว ทำ เออ เอา <laughs> ยากอยู่ในกล้องเนี่ยใช่ไหม กล้องเรามันไม่ค่อยมีคุณภาพ เปลี่ยนมุมดีกว่าเออมุมนี้มันน่าจะ อ่าดูดีกว่าเออเราลืมไปว่าเราเปิดตัวในป่า เราก็ต้องมากินในป่านะฮะกับเมนูป่าป่าเออ มีปลาอย่างแน่มือนี่นะฮะ มีป่าอะไรบ้าง อ่าอันดับแรกก็ ป่าคาอ่อนอืมอันนี้เป็น อันนี้เป็นเนี่ยเดี๋ยวกันเด้อ นี่ ดอก ข่าอ่อนกินกับ น้ำพริกอึ่งอ่างเออน้ำพริกอึ่งอ่างหรือปนอึ่ง <laughs> ปนอึ่งหรือน้ำพริกอึ่งอ่างเออเราลองดูว่า ข้าวเหนียวต้องคำใหญ่ๆแล้วก็ตุ้ยลงไปเลยนะฮะ ชิมดูที่คำแรกแซ่บไหม ก็เหมือนน้ำพริกทั่วไป นะฮะ แซ่บ แซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ อืม อันนี้คือ ยอดผักปังที่เกิดตาม ริมรั้วทั่วไป มันก็กินได้เหมือนกันนะฮะ อืม อืม เออ ก็ม้วนเป็นปุ้มเป็นปุ้มอย่างนี้นี่ ผักสดสดอืมผักสดสดปลอดสารพิษเออปลอดสารพิษ กินเพื่อสุขภาพนี่ ใส่น้ำหลายขวด มันก็เลยน้ำ เป็นจงลงจากหน่อยเราต้องลดน้ำร้อนลงให้มันเป็นแบบ อ่าพอเปียกๆจะแฉะหน่อยอันนี้ใส่น้ำเยอะเกินไปนะฮะ แต่รสชาติก็ ดีใช้ได้ สำหรับใครที่ ไม่อยากกินประเภทต้มประเภทปิ้งอยากทำเป็นอย่างอื่นมันก็สามารถทำได้โดยเฉพาะ น้ำพริก ว่าไร พักติดแขว <laughs> นะฮะ นี่ ขุยปนขุยปน อืม อืม ดอกข่า โอ้ เยี่ยม อันนี้นี่ อะไร ผักโหม อะไรผักโหมผมมี นี่ โอ้ยเป็นเคี้ยเป็นเคี้ยขึ้นมาเลย <laughs> เราม้วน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 หน่อยนะฮะนี่ กินผัก เยอะๆมันจะได้แบบ ถ่ายคล่องแล้วก็ อ่า หุ่นดีเออสุขภาพดีต้องกินผักลวกต้องกินผักสุกนะเออผักลวก ผักใบเขียวลวกนี่แหละ แล้วก็จ้ำน้ำพริก อืม อืม อ่า เดี๋ยวนะ ฟืบ ฟืบ นี่ ดอกแค ดอกแค เผื่อจะได้มีคน เขาคอย take care ดูแลหัวใจก็ต้องกินดอกแคเยอะๆ <laughs> นะฮะ จึง ดอกแคแล้วก็ยอดแคพี่น้อง ยอดแค รูดอย่างนี้ รูดอย่างนี้อ่ารูดเอาก้านมันออกก็เหลือใบกับอ่าอ่อนๆมันแล้วก็ ปุ้มออกมา เอาหนังอึ่ง จ้ำป่น ขาอ่อน ขาอ่อนนะไม่ใช่ขาอ่อน ก็เป็นผักเนี่ย นี่ นี่คือต้นขาเออแล้วก็เอาแบบนอนอ่อนมันแล้วก็มาปอกออกแล้วก็เอาไป ลวกเอาไปต้มก็กินกับน้ำพริกก็อร่อยเหมือนกันนะฮะ เออ ดอกข่า ดอกข่าอ่อน ฝากลงไป เออ อันนี้คือ ยอดผักโขมเออยอดผักโขมนี่ที่เขาเก็บมาตามพื้นนั่นแหละที่เขาเบิ่งเป็นหญ้านั่นแหละมันเป็นหญ้าผักโขมเขาเรียกเป็นผักโขมผักโขมนะไม่ใช่ผักโขมผักโขม ลวกแล้วก็มันจะนิ่มๆอ่อนๆมันจะละลายมันจะละลายในปากเลยนะฮะ นี่ อืม นี่ จะละลายในปากเลย ละลายในปากเลย อันนี้คือ ยอดบวบ ยอดบวบก็ เอามาลวก ยอดอ่อนๆมันน่ะ เอามาลวกก็ได้เอาไปผัดฉาบกับน้ำมันก็ได้ไปผัดใส่หมูก็ได้ก็อร่อยเหมือนกันยอดบวบนะกินได้เหมือนกันนี่ ม้วนเข้าอย่างนี้ ม้วนอย่างนี้ นี่ ม้วนอย่างนี้แล้วก็ จ้ำป่น คุยป่นเลยคุยเอาไม่ต้องจ้ำละกินคนเดียวนี่ ตำ ป่นอึ่ง ป่นอึ่งแจ่วอึ่งกับลวกผักริมรั้วโอเคสุดยอด อืม เอานะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมกับเมนู ป่นอึ่งส่วนมากเพิ่นจะอ่า ย่างกับต้มแม่นบ่ครับเออเพิ่นจะย่างกับต้มแต่ว่าอันนี้ผม คืออยากกินผักด้วย <laughs> นะครับบ่อยากกินแตะตอนนะครับเออไม่อยากกินแต่เนื้อนะอยากมีผักด้วยการกินน้ำพริกผักลวกนี่แหละผมว่ามัน มัน นะมันขาดผักบ่ได้นะฮะต้องมีผักด้วยนะฮะ เออก็ง่ายๆนะเขาเรียกว่าหากินตามประสานะครับเออมีอีหยังกะ ละหาเอาน้ำหัวน้ำห้าวเฮานี่แหละนะครับ หาเอาน้ำหัวน้ำห้าวเฮา นะครับผักทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเฮามันก็ เออกินได้นะเออกินได้แล้วก็อร่อยด้วยเป็นผักพื้นบ้านนั่นแหละเขาเรียกว่าผักพื้นบ้าน นะครับกินกับอัน กับน้ำพริกต่างๆที่เรามีนะครับวันนี้ก็ ป่นอึ่ง <laughs> ฝนตกพอดีเมื่อคืนนะครับ ฝนตกพอดีเมื่อคืนนะครับอึ่งออกก็เลยได้อึ่งมาแหน่จักหน่อยหนึ่งก็เลยมาป่นกินนะครับอ้าว นะครับกับวิถีชาวบ้านนะครับเออกับวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็เป็นวิถีชาวบ้านหากินกันตามประสานะครับผมโอเค นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับอ้าวแล้วก็กดแชร์แล้วก็ไม่ต้องข้ามโฆษณา <laughs> นะฮะเอาโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว เพราะว่ากินเสร็จก็ต้องไปเลาะบ้านเออ ไป ไปเลาะบ้าน <laughs> กินแล้วก็หาแนวเห็ดต่อต่อพี่น้องเลาะบ้านไป